สวัสดีครับ คลิปแชร์ประสบการณ์สร้างบ้านมาแล้วครับ ช่วงนี้ผมยุ่งมากเลยอยู่กับ การ จัดการดูแลช่างครับ ให้งานมันได้ออกมาตรงตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงจุดนี้ <laughs> ผู้รับเหมาควรจะต้องมาดูแลแทนเรานะครับ แต่เขาน่าจะไปยุ่งอยู่กับโปรเจกต์ใหม่ของเขาอยู่ ซึ่งถ้าผู้ เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยไม่มีความรู้เลยเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูเลยเนี่ยบางครั้งมันทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการรับบ้าน เพราะว่ามันอาจจะทำให้บ้านเนี่ยต้องมาแก้ไขกันทีหลัง แล้วก็บางจุดเนี่ยมันแก้แล้วเนี่ยมันก็ช้ำนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ดี ต่อบ้านของเรา เออมันมันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องมาเหนื่อยช่วงเนี้ยในการ <laughs> ว่าจะเอาอะไรมาก่อนมาหลัง บางครั้งเขาจัดคิวช่างมาเนี่ยมันสับกันครับ อย่างตอนนี้ที่ผมเจอคือเอากระเบื้องมาก่อนที่จะทำฝ้าหลังคานะครับ คือจริงๆแล้วมันทำได้แต่ช่างช่างคือต้องละเอียดจริงๆครับ ระวังว่าเออถ้าเกิดสมมุติว่าปูกระเบื้องแล้ว ต้องระวังว่าเวลาขนของ โครงเหล็กอะไรต่างๆ ที่จะไปทำฝ้าหลังคาเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งทาสีเนี่ย พยายามอย่าให้มันลง กระเบื้องที่เขาปูแล้วนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยกระเบื้องบางบางอย่างเนี่ยสั่งคนละล็อตกันเนี่ยสีมันมันเพี้ยนนะครับนะอันนี้ผมก็ต้องคอยเข้าไปเตือนช่างเอง คือไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรครับ แต่คือเราต้องไป <laughs> คอยระวังนะครับ เรื่องพวกนี้สำคัญนะครับสำหรับ